เรามากันที่เรื่องต่อไปที่รออยู่ครับเป็นเรื่องราวของน้องป๊อปที่ผมเกริ่นไว้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงแรมหนึ่งฮะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาที่บอกว่าฉันสวยมะนะครับไม่รู้ว่าฉันสวยนี่คืออะไรยังไงนะแต่ว่าตอนนี้คุณป๊อปอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับป๊อป
สวัสดีครับ
ครับป๊อปตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณแต่ว่าเราย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แม่ฮ่องสอนที่น้องไปเจอมานะเหตุการณ์วันนั้นพี่ป๋องถามหน่อยครับป๊อปครับน้องน้องเจอคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นอยู่ร่วมเหตุการณ์ด้วย
ใช่ครับ ครับ ก็มีทีมงานทั้งหมดสี่สี่คนครับ
เนาะ
ใช่ครับ
สี่คนรวมป๊อปด้วยใช่ไหม
เจอหมดทั้งทั้งหมดสี่คนเลยครับ
เจอหมดทั้งสี่คนเลยเหรออ่าฮะเดี๋ยวนะเขาว่าทำงานแสดงว่าตอนนั้นน้องไปทำงานทำงานอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ตอนนั้นทำงานเหมือนอ่าขายประกันครับผม
อ๋อขายประกันก็เลยต้องไปตามจังหวัดต่างๆแล้วก็ต้องไปนอนโรงแรมนี้แล้วก็มาเจอดีเข้าเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นไงครับป๊อป
ได้ครับก็อ่าตอนช่วงสี่ปีที่แล้วนะครับผมทำงานขายประกันอยู่
อืม อืม ครับ
บริษัทหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วทีนี้เรามีมีการวางแผนกับทีมงานว่าเราจะไปจังหวัดที่ไม่ค่อยมีคนไปกันเราก็เลยไปเลือกที่จะไปแม่ฮ่องสอน
อืม ครับ อืมอืมอืม
แต่ก่อนหน้านี้เราผมเคยไป ทำงานอยู่ครั้งถึงสองครั้งแล้ว แต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไร
อืม ครับ
จนครั้งนี้ผมเดินทางจากกรุงเทพ
อืม
แล้วไปแม่ฮ่องสอนในวันเดียวเลย
อืม
ก็คือขับรถตั้งแต่เช้า
ครับ
นะครับ ทีนี้ผมไปถึง อ่า ระหว่างที่ที่ขับรถไปเนี่ยเราก็ไปถึงทางขึ้นที่จะไป
อืม ครับ
เข้าแม่ฮ่องสอนเนี่ย มันจะมีทางขึ้น
อืม
เป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่
ครับอืม
แต่เวลาแต่ตอนนั้นเนี่ยมันหกโมงเย็นแล้ว
ครับ
ทีนี้เราผมผมส่วนตัวผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นโค้งมันเป็นอะไร
อืม อืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากขึ้นเขาเท่าไหร่
อืม
ก็เลยคุยกันว่าจะนอนกันที่ที่อำเภอดีไหมหรือว่าเราจะขึ้นต่อ
อ่า ครับ
ทีนี้ถ้าอำเภอที่ใกล้ที่สุดเนี่ยระยะห่างมันอยู่บอกชื่ออำเภอได้นะครับ
ผมว่าได้นะอืม
อ่าอำเภอแม่เสลียงครับ
อืมอืม
อ่า ระยะห่างมันอยู่ประมาณร้อยกว่ากิโล
ครับ
ที่ขึ้นเขา
อืม
แต่ระหว่างที่กำลังปรึกษากันเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมไม่ไม่ ผมขึ้นเลยแล้วกัน
อืม
จะได้รีบจะได้รีบขึ้นรีบนอน
ครับอืม
ทีนี้ตีนเขาเนี่ยผมขึ้นตั้งแต่ประมาณอ่ายังไม่ทันขึ้นเขาเลยนะครับ อยู่ตีนเขาประมาณหกโมงจนค่ำมืดเลย
อืม ครับ
ระหว่างที่ขับรถเนี่ยขึ้นเขาก็จะเป็นทางโค้ง
อืมอืม
มันก็จะมีรถสวนมาแต่ลักษณะรถสวนเนี่ย
ครับ
สวนลงมาคือเขาจะลงเขาจะมาเข้าเชียงใหม่เขาจะไม่เขาจะไม่ได้ขึ้นไป
อืม ครับ อืม
แต่ส่วนมีผมคันเดียวที่ขึ้นไป คือผมไม่ต้องแซงใครเลย
ครับ อืม
จนขับไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะระยะทางประมาณ
อืมอืม
เจ็ดประมาณห้าสิบกิโลเนี่ยทีมงานก็เปิดอยากเข้าห้องน้ำทีนี้ผมรู้แล้วว่าทางเส้นทางนี้มันไม่มีห้องน้ำเราต้องไปอำเภอแม่เสลียงเราถึงจะเจอห้องน้ำแต่ระหว่างนั้นที่เราขับรถผมก็ไปเจอเหมือนกับเป็นพระพุทธถ้ามองในมุมมืดจะเป็นพระพุทธรูปใหญ่ๆเลยอยู่ริมถนน
ครับ อืม อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม
แล้วจะมีห้องน้ำลักษณะเป็นไฟลางๆอยู่ตรงนั้น
อืมอืม
เราก็เลยขับรถไปจอดแล้วก็ให้ทีมงานเข้าห้องน้ำแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เข้า
ครับ อืม อือฮึ
ผมก็ยืนอยู่แถวข้างๆรถเนี่ย
ครับ
ทีนี้จังหวะหนึ่งที่เข้าห้องน้ำทีมงานเข้าห้องน้ำเสร็จทีมงานผมจะมีผู้ชายสองคน
อืม ครับ
แล้วก็รวมผมนะครับแล้วก็ผู้หญิงสองคนก็จะเป็นสี่คน
อืม
ระหว่างที่เข้าห้องน้ำเสร็จ อ่าเพื่อนผู้ชายในทีมงานผมก็เดินเข้ามาหาผม
อืม ครับ
แล้วก็กระซิบข้างๆหูว่า ดูตรงนู้นสิ
อืม
ผู้หญิงรออยู่คนตรงนู้นนะ
เดี๋ยวนะกระซิบว่าดูตรงนู้นสิมีผู้หญิง
ครับนั่งอยู่ตรงนั้น
อือฮึ นั่งอยู่ตรงนั้นอืม
ครับทีนี้ผมก็หันไปไปไปมองตามที่เขาพูดถึงเนาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เป็นศาลาแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งเป็นผู้หญิงลักษณะใส่ชุดสี
อา อา
ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วก็นั่งเหมือนนั่งไขว่
ครับอืม อืม
ห้างแล้วรอ
ครับ
รอรถหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
คนเดียว
คนเดียว
อืม
นั่งอยู่คนเดียวครับ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
เพื่อนผมเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะไปถามเหมือนกับว่า
อืม
ให้เราไปเขาจะไปที่เดียวกับเราไหมื
อ ม
หรือว่าเขามารออะไร
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดถึงเรื่องของผีอะไรเลยตอนนั้นผมคิดถึงเรื่องโจรอย่างเดียวครับผมกลัว
อาๆ ครับ อื
พวก
มๆๆ
ต่างชาติก็มันอยู่ติดชายแดนนะฮะ
อา
ก็กลัวว่ามันจะดักปล้น
ๆครับ
ผมก็เลยห้ามเพื่อนไว้เพื่อนกำลังจะเดินเข้าไปถามผมก็เลยห้ามเพื่อน
อา อา
ระยะที่ผมยืนกับตรงที่ผู้หญิงนั่งรอเป็นมันจะเป็นศาลา
ครับ
นะครับก็จะอยู่ห่างประมาณห้าสิบหกสิบเมตรเนี่ยแหละใกล้ๆนี่เองข้ามถนนไปก็ถึงเลย
ก็ไม่ เออก็ไม่ไกลนิดเดียว
เห็นใช่ครับแต่ตอนที่ผมยืนเนี่ยผมไม่ได้สังเกตแต่คือ
อืมๆ ครับ อา
มาเห็นตอนเพื่อนทัก
ครับ
ทีนี้เราก็ผมก็ห้ามเพื่อนบอกกลัวก็เลยบอกเพื่อนว่าเขามา
อืม
โจรหรือเปล่าคนดีหรือเปล่าเราไม่รู้
เออเออๆๆครับ
เราก็เลยให้ทุกคนขึ้นรถ แล้วช่วงเวลานั้นก็ประมาณสักสามทุ่มกว่าแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวต้องขับรถไปอีก
ครับ
มันก็อีกไกลเลยเราก็ขับรถก็เลยตัดสินใจว่าขับรถไม่ต้องช่วยเหลือกัน
อืม ครับ
ทีนี้ระหว่างขับรถเนี่ยเราต้องขับรถผ่านตรงเขาไป
เออ
พอขับรถผ่านปุ๊บเหมือนเขาเห็นแสงไฟรถหรือยังไงเนี่ยครับเขาก็หันมามองก่อน
อืมๆ ครับ
หันหันมามองแล้วก็ทำหน้าเหมือนดีใจ
อืม
ทำทำตาแบบเหมือนเบิกโพรงแบบ อ่ามีคนมารับแล้ว
อืมๆ
แต่ทีนี้รถผมมันไม่ได้จอด
ครับ
ขับผ่าน
อา
สายตาจากผู้หญิงที่มองคนนั้นที่มองว่าดีใจเนี่ย
อืม
กลายเป็นหน้าบึ้ง
หือ
แล้วทำหน้าแล้วทำหน้าแบบมองตามรถไปเลย
อืม ครับ เหรอ
นะครับมองตามหลังรถไปเลยจนคนในทีมงานทั้งหมด อ่าคนในทีมงานผมทั้งหมดเนี่ยมองหันกลับไปแต่ผมเนี่ยไม่ได้มองว่าผมขับรถต่อ
อืมอืม ครับ
หลังจากที่มันลับตาไปด้วยความมืดเนี่ยแสงความมืดเนี่ยเขาก็มาพูดกันในรถว่าหูน่ากลัวมาก
เออ เออขนลุกอืมอืมครับ
สายตาเขาดุมาก จนขับไปถึงอำเภอแม่เสลียงปุ๊บเนี่ยผม
อืม
ก็ตั้งใจว่าจะหาที่พักก็
ครับ
ไปเจอที่พักที่แรกเลย
อืมอืม
ก็ไม่ได้ดูห้องก็เข้าไปติดต่อห้อง
ครับ อืม
แต่ไม่แต่ปกติถ้าพวกผมก็จะพวกเซลล์ก็จะดูห้องกันก่อนแต่พวกผมไม่ดู
อา ครับ
อยู่ดีก็ซื้อหรือก็จ่ายค่าห้องแล้วก็เอาห้องเลย
อาๆๆ
ก็ก็รู้แค่ว่าห้องเบอร์นี้เบอร์นี้สองห้องเนี้ย
ครับ เป็นโรงแรม
แล้วก็เป็นโรงแรมแต่ลักษณะก็ครับผม
เป็น อืมเป็นโรงแรมแบบแบบเป็นชั้นๆหรือว่าแค่เป็นตัวอาคารเป็นบ้านเป็นหลัง
เป็นเป็นบ้านเหมือนแบ่งให้เช่าอะ
อ๋อเหรออาๆ
ครับลักษณะเป็นเป็นบ้านเหมือนแบ่งให้แบ่งห้อง
ครับอืมอืม ครับ
แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูห้องก็
อา
ขอไปหาอะไรกินก่อน
ครับ
ก็ไปซื้อของกินกัน
อืม
ทีนี้ตอนที่ซื้อของกินเราก็คุยกันว่า
ครับ
ห้องมันน่ากลัวนะ
เออ
ไม่มีคนไม่มีใครพักเลยมีรถเราคันเดียว
เออ
แต่ผมอะบอกว่าผมเหนื่อยแล้วผมอยากนอน
ครับอืม
แต่ส่วนทีมงานอีกสามคนบอกไม่นอนเราก็ต้องเอามติตามสามคน
อืม ครับ
ก็เลยบอกว่างั้นไม่นอนงั้นเดี๋ยวเราเอากุญแจเนี่ยไปคืนแล้วเอาเงินที่เรา
อืม อืม
เราจ่ายค่าห้องเนี่ยกลับมาก่อน
อืมอืม ครับ
พอกลับไปถึงห้องครับ เพื่อนผมที่เป็นผู้ชายเนี่ย
อืม
ก็เอาก็ไปเคลียร์เรื่องค่าห้องไป
อืม
ส่วนผู้หญิงกับผม
ครับ
ผู้หญิงสองคนกับผมเนี่ยก็จะแอบไปดูห้องหน่อยว่าห้องมันเป็นยังไง
อืมอืมครับ
ก็เลยเปิดเข้าไปดู
อืม
ทีพอเปิดเข้าไปดูเนี่ยลักษณะห้องเนี่ยเก่ามาก
อืม
เป็นแล้วก็แบบสายไฟสายเคเบิลระยงระยางแบบทีวีไม่ได้มีที่วางวางบนเก้าอี้ครับ
ครับ อืม
ลักษณะเตียงก็แปลกๆแต่เราก็มันน่ากลัวเราก็ดีใจแล้วครับที่เราไม่เอา
ครับ อา
ทีนี้ผมก็ไปหันไปเห็นถึงกฎระเบียบ
ครับ
มันจะมีกฎระเบียบของโรงแรมนะครับแต่ละที่
คือ อา
คือห้ามสูบบุหรี่ในห้องห้ามอะไรอย่างเงี้ย
อาๆครับ
แต่ลักษณะของที่นี่กฎระเบียบของเขาเป็นลักษณะของการเขียนมือ
อืม
ไม่ใช่เป็นการ
พิมพ์
เป็นการพิมพ์ใช่ครับ
อืมๆๆ
แล้วลักษณะมันก็ดูเก่าแบบ
ครับ
โอ้โหเก่ามาก
อา
จน จนเพื่อนเคลียร์เรื่องกุญแจห้องเสร็จก็ออกมาที่ห้องออกมาที่รถกำลังจะหาที่พักใหม่ในอำเภอนั้นแหละ
ๆครับ อืม อืม ครับอือฮึ
ทีนี้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยผมเพื่อนอ่าทีมงานผมเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
เขามีตุ๊กตาเหมือนติดตุ๊กตานะครับเวลาเขานอนเขาต้องเอาตุ๊กตาไปด้วย
ครับ อืม
ตุ๊กตาในรถเขาหาย
อะฮะหาย
หายตุ๊กตาในรถเขาหายคือเขาวางไว้อยู่ข้างๆตัวนั่นแหละตุ๊กตาหาย
เออๆๆ ครับอืม ครับ
ก็ คิดว่าคงจะไปหล่นอยู่แถวที่ร้านที่เราไปกินข้าวก็เลยขับรถกลับไปดู
อา อา
ตุ๊กตาก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ครับ
ก็ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงที่พักนะครับเราก็
อืม
กำลังนั่งไล่จนเอ๊ะเราไปดูที่พักอีกทีหนึ่งที่พักที่เราไปดูห้องเมื่อกี้
อืม ครับ
นะครับกลับไปที่ห้องเดิมกลับไปที่ที่พักเดิม
เออ ครับ
ก็คุยกับทางเจ้าของว่าช่วยเปิดห้องให้หน่อยเจ้าของก็บอกไม่มีหรอกตุ๊กตาไม่มีของ
อืม ครับ
เขาตรวจห้องแล้ว
อา
สุดท้ายกลับมาดูที่ห้อง
ครับ
พอเปิดห้องปุ๊บห้องก็เหมือนเดิมครับเปิดไฟเปิดอะไรไม่มีตุ๊กตาครับ
อืม อืม
แต่ผมจังหวะหนึ่งที่ผมเหมือนกับ ไปลองหยิบหมอนที่มันเป็น
อืม
บนหัวเตียงนะฮะ
ครับ
หยิบหมอนขึ้นพอหยิบหมอนขึ้นตุ๊กตาอยู่ใต้หมอนนั้นครับ
อืมอืม อ้าว ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ
แต่ผู้ ไม่ทราบครับ
อืม
ไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บ
อ้อ
ทีนี้สี่คนที่ชัดเจนแล้วว่าที่เห็นนี่คือแน่นอน
ครับ
ว่าว่าที่เราเจอเราเจอแล้วแหละต้องมีใครใครมากับเราไหม
อืม ครับ เดี๋ยวนะป๊อปพี่ลองถามหน่อยลักษณะตุ๊กตาเป็นยังไง
ครับ ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาโดเรมอนนะฮะ
อาตัวเล็กๆอา
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆแต่แต่ถ้าเอาหมอนปิดเนี่ยมันต้องนูนขึ้นเพราะตัวมันตัวมันหนาอยู่
อาใช่ๆๆครับ
ถูกไหมครับเพราะขาเขอมันอะไรแต่ว่าเนี่ยคือ
อืมๆ
หมอนปิดเนี่ยเราเดินเข้าไปครั้งแรกไม่เห็นเลย
เหรอเออๆๆ
ครับ ไปหยิบหมอนถึงจะเห็นว่าตุ๊กตาอยู่ใต้หมอน
อ้อครับ
พอ หลังจากนั้นก็เอาตุ๊กตากลับมาที่รถแล้วก็คุยกันแบบคุยกันที่รถอีกนะว่า
อืม ครับ
ระหว่างที่คุยกันก็ รู้สึกว่าระหว่างที่คุยกันเนี่ยเราก็ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาก็ตุ๊กตาวางไว้ที่รถ
อืมอืม
แต่ยังเปิดประตูประตูรถไว้อยู่ด้านหลัง
ครับ อืม
แต่ก็คือยืนยืนคุยแบบเปิดประตูรถไว้ครับ
อืมอืม
จังหวะนั้นเหมือนผมหันไปเห็นเหมือนมี
ครับ
ลักษณะมือแห้งๆเล็บยาวๆยื่นยื่นจะมาจับตุ๊กตา
อืมอืม ครับ
แล้วผมก็ตกใจผมก็ผมก็ตะโกนว่าเฮ้ย
เออ
พอพอเฮ้ยปุ๊บทุกคนก็ตกใจคือด้วยความกลัวอยู่แล้วก็ตกใจเข้าไปใหญ่
เออ ครับ
ก็เลยผมก็เลยไม่พูดอะไรไม่ว่าว่าผมเห็นอะไร
เออ เออเออขนลุกอืม
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาที่พักใหม่กัน
อืม
เราก็กลับไปไปหาที่พักใหม่
ครับ ครับ
ระยะก็อยู่ในอำเภอเดียวกันแต่ว่าอยู่สถานที่หนึ่ง
อ่า
โรงแรมนี้ก็ อีกแล้วครับลักษณะของมันคือเราต้องไปติดต่อ
ครับ อืมอืม
เจ้าของห้องอีกที่หนึ่ง
ครับอืม
เจ้าของห้องจะไม่ปกติจะอยู่ที่ตึกใช่ไหมครับ
อืม
แต่นี่ไม่ได้อยู่ที่ตึกครับแค่ทิ้งเบอร์ไว้เราโทรไปเขาก็บอกให้เดินข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ไปจ่ายค่าห้องแล้วก็ได้กุญแจมา
ครับ ครับ
ห้องก็ไม่รู้ไม่มีใครมาส่งเรา
อืม
นี่ลักษณะของโรงแรมเนี่ยที่นี่จะเป็นสภาพนั้นเป็นเป็นชั้นเป็นโรงแรมเป็นชั้นเลย
ครับ อืม
นะครับสามถึงสี่ชั้นขึ้นไป
ครับ
ก็รู้สึกว่าเออค่อยดีหน่อยละ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ไม่มีอะไร
ครับ
อ่าเมื่อเข้าไปถึงโรงแรมที่ที่สองนี่ก็
อ่า
บันไดเนี่ยบันไดมันอยู่ตรงกลาง
ครับ
ไม่ได้อยู่ตรงริมครับก็ต้องเดินเหมือนเดินวนขึ้นไป
อืมอืม อืม
ลักษณะของตอนนั้นเราอยู่ชั้นสอง
ครับ
ตอนที่ก่อนที่เราจะเข้าห้องเนี่ยผมก็
อืม
ผู้หญิงเนี่ยพูดกับผมทีมผู้หญิงสองคนเนี่ยบอกว่าขอนอนด้วยได้ไหม
อืม
แต่ผมพูดกลับไปว่าเหมือนพูดกลับไปตอนที่อยู่ในโรงแรมว่า
อืม ครับ
แยกนอนแยกนอนหญิงหญิงชายชาย
อ่าสี่คนก็คือแยกกันเลยคนละห้อง
ครับ ใช่ครับ
ห้องหนึ่งชายสองคนอีกห้องหนึ่งหญิงสองคนอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็แยกกันนอน
ครับ
ทีนี้ตัวผมเนี่ยเหนื่อยสุดแล้วผมก็นอนหลับคนแรกเลย
อืม ครับ
เพราะผมขับรถมาไกล
อืม
ทีนี้มีจังหวะหนึ่งที่ผมนอนนอนอยู่แล้วผมสะดุ้งตื่น
อืม
อ่าลักษณะห้องเนี่ยเป็นเตียงคู่ก็คือเตียงสองเตียงเนาะ
ครับ อืม
จะเหลือร่องตรงกลาง
ครับ
ผมก็ได้ยินสะดุ้งตื่นจากการที่มีเหมือนลักษณะคนคนกดชักโครกอยู่ในห้องน้ำ
อืมอืม อืม
เราก็ได้ยินเสียงตรงนั้นแต่เราก็ตื่นขึ้นมานึกว่าเพื่อนเข้าห้องน้ำก็เลยจังหวะนั้นก็เลยหันไป
ครับ อ่า อืม
นอนหันคือเตียงผมมาอยู่ทางขวาเพื่อนอยู่ทางซ้าย
ครับ อืมอืม
ผมก็เลยตะแคงซ้ายหันไปมองเพื่อน
อืม
หันไปมองปุ๊บผมเห็น สิ่งแรกที่ผมเห็นคือผมไม่ได้เห็นเพื่อน
เออ อ่า
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างๆเพื่อนยืน
โอ้ ยเห็นเป็นผู้ชายเหรอฮะ
ครับ
เอออยู่ข้างๆเพื่อน
หัวอยู่ข้างๆเพื่อน
ที่นอนอยู่อืมอื้อหือขนลุกอืม
ใช่ครับ แต่ลักษณะนี่คือยืนยืนมองเพื่อนไม่ได้มองผม
ครับ อ่า
ก็หัวล้านๆ
ครับ
ตัวมอมๆแล้วก็เพื่อนผมเนี่ย
โอ้ย อืม
โดนตั้งแต่ก่อนผมเนาะโดนตั้งแต่ผมนอนหลับไปแล้วคือคุมโปงอยู่ตอนนั้น
อ่าอ่า
เอาเอาผ้าห่มคลุมไปเรียบร้อยแล้วคือไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว
ครับ อืม
หลังจากนั้นผมก็พยายามที่แบบหยีเหมือนหยีตาดูครับ
อืมครับ
ผู้ชายคนนั้นค่อยๆเหมือนกับก้มมอง
อ๋อ
มองเข้าไปเรื่อยๆลองเข้าไปเรื่อยๆจนผมรู้แล้วว่าทำไมเขาเพื่อนผมถึงปิดโปงคือ
อ่า อ่าอ่า
ถูกมองตั้งแต่เข้าห้องมาแล้ว
เขาเอาเพื่อนถูกมองตั้งแต่เข้าห้องมาแล้ว
นะครับ ใช่ครับคือ
โอ้ ยฟุบฟับฟุบฟับเลยขนลุกอืม
ผู้ คือผู้ชายคนนี้เดี๋ยวผมค่อยสรุปอีกทีตอนจบนะครับ
อืม อืมครับ
ครับก็ หลังจากนั้นผมก็เหมือนกับผมก็ พลอยหลับไปตามที่แบบเหมือนเหมือนมันกลัวแล้วแล้วก็คือแบบไม่กล้ามอง
อ่าอ่า ครับ อ่า
ทีนี้ข้ามช็อตไปที่ห้องผู้หญิงครับ
ครับ
ห้องผู้หญิงก็ มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนหลับง่ายแล้วก็หลับสนิท
อ่า ครับ
หลับไปก่อนเหมือนกันจะเหลือผู้หญิงที่อ่าผู้หญิงคนหนึ่งยังดูทีวีอยู่
อืม ครับ
ก็ดูทีวีเสร็จทีนี้เหมือนกับ
อืม
ตอนนั้นเขาบอกว่าห้องไฟดับคือไฟดับและแอร์ดับ
อืม ครับ
เขาก็ ปิดมันทุกอย่างมันดับไปหมดเลยตอนนั้นด้วยความกลัวอยู่แล้วแต่ก็
อืม ครับ
ยัง จังหวะนั้นก็คือยังยังอดทนอดกลั้นก็คือ
อืม
เล่นมือถือ
ครับ
หยิบโทรศัพท์มาเล่นนะครับ
อืม
จังหวะนั้นแล้วเขาก็ได้อ่าผู้หญิงเนี่ยปกติเวลาถึงห้องเขาก็จะเอาพวกเครื่องสำอางอะไรวางไว้ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง
อ่าครับ
จังหวะที่เหมือนแสงไฟเข้าแสงไฟโทรศัพท์เนี่ยเข้าตา
อืมอ่า
จังหวะที่เขาปิดโทรศัพท์อ่ะเขาหันสายตาเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลัง
ครับ อืม
แล้วกำลังแต่งหน้าอยู่
โอ้ยตรงโต๊ะเครื่องแป้ง
เอาเครื่องสำอางของผู้หญิง
อ่า
ที่ที่งานผมอะมาแต่ง
ครับอืม
มองกลับไปที่ที่กระจกไม่เห็นอะไรครับ
ครับ ครับ
แต่แต่เห็นแต่ข้างหลังเขาแต่กระจกไม่สะท้อนเงาของเขา
โอ้ โหเออครับ
อ่า แล้ว
อืม
ผู้หญิงเหมือนกับทางเพื่อนผมมาเห็นแล้ว
อ่า
ผู้หญิงคนนั้นเหมือนเหมือนเอียงคอมาทางขวานิดนึงแล้วก็พูดว่า
ครับ
ฉันสวยไหม
โอ้ยอืม
เป็นหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาอ่าทีมงานผมบอกว่าเป็นลมไปเลย
อืม ครับ
คือน็อกหลับไปเลยครับหลังจากนั้นตอน
โอ้
ตอนเช้าผมต้องมาปลุก
เออเออเออ
ทั้งสองคนคนหนึ่งหลับสนิทอีกคนหนึ่งเป็นลมไปแล้ว
ครับ อืม
ก็จนกว่าจะตื่นก็ทำงานก็ออกออกออกฉายครับ
ครับ
ทีนี้พอตอนเช้า
โอ้ยขนลุกอืม
ออกมาเนี่ย
อืม
<laughs> ออกแล้วออกมานะครับ
ครับ
เราเพิ่งมาสังเกตว่าเห็นว่าที่มันติดกับโรงแรมมันเป็นบ้านร้าง
เออ เอาเหรอ
เป็นบ้านไม้สูงสูง
เออ
ทีนี้ผมตอนนั้นผมยังรวมรวมงะรวมรวมเรื่องอยู่ว่า
เออ
มาจากไหนศาลา
เออ
ที่พัก
ครับ
ที่ไหนที่แรกที่สองโรงแรมเนี่ย
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยผม ก็ออกมาทำงานแล้วก็ต่างคนต่างเล่าเรื่องของแต่ละคนที่ได้เจอ
อ๋ออ๋อครับ
วันนั้นไม่มีกระจิตจะทำงานผมเคยบอกว่างั้นขอข้ามไปนอนที่
อืม
เมืองแม่เมืองแม่ฮ่องสอนเลยแล้วกัน
อืม
และระหว่างทางเนี่ยก็เพื่อนเพื่อนผู้ชายผมที่
ครับ เออเออ
ไปทักเนี่ย
ครับ
นะครับก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเริ่มกลัวมาก
อืม
ก็บอกว่าก็พอดีเขาหันไปเห็นพระท่านหนึ่งที่กำลังเดินเหมือนกับเดินอยู่ริมถนนนะครับ
ครับ อืม
เราก็เลยบอกว่าเราเราลองจอดไปขอทำบุญดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ก็
ครับ
ผมก็เลยทางทีมงานก็เลยจอดรถ
อ่า
ก็นิมนต์พระท่าน
ครับ
ก็ก็ทำบุญปกติก็ขอ
อืมอืม
ทีนี้ระหว่างที่ทำบุญเสร็จ
ครับ
อ่าพระท่านได้พูดภาษาเหมือนภาษาที่เป็นผมไม่รู้ภาษาเป็นภาษาเหนือเลยนะเอาพม่าหน่อยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พูดแล้วก็หันไปที่รถ
เออ
แล้วก็หันกลับมาบอกว่า
เออ
อ่ายังไม่ลงมาอีกเหรอ
โอ้ยเออครับอืม
อ่าถามผมว่ายังไม่ลงมาอีกเหรอ ด้วยความตกใจ
ครับ
ผมก็ไปเปิดประตูแล้วก็พูดว่าลงมาครับไม่ให้ไปด้วย
เออ เออ โอ้โหเออ
ลงมาครับไม่ให้ไปด้วยก็เปิดประตูรอเหมือนกันแต่ไม่เห็นอะไรนะครับ
ครับอืม อืม ครับ
ทุกทุกคนก็หน้าช็อกหมดทีมงานหน้าตกใจพระ
เออเออหน้าเหวอกันหมดอืม
ใช่ครับทีนี้เปิดประตูเสร็จก็เปิดค้างไว้อย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ว่า
อืมอืม
ก็ไหว้พระต่อ
ครับ
พระท่านบอกว่าเดี๋ยว นี่แหละอยู่นี่แหละเดี๋ยว
เออ
ไปไปแม่ฮ่องสอนได้เลยไม่มีอะไรแล้ว
ครับครับ
ทีนี้ตอนที่กำลังเสร็จอ่าไหว้พระเสร็จเรียบร้อยครับ
เออ
กำลังจะออกจากตรงพระเนี่ยที่จะเข้าเมืองเนี่ย
ครับ อืม
พระท่านก็พูดไล่หลังกลับมาว่า ตุ๊กตาเขาขอได้ไหม
หืมไอ้ตุ๊กตาโดราเอมอนน่ะนะ
ใช่ครับ
ของน้องผู้หญิงอะนะ
ของน้องผู้หญิง
คือพระได้บอกว่าขอตุ๊กตาได้ไหม
ขอตุ๊กตาได้ไหม
เออครับ
น้องผู้หญิงก็
อุ้ย
ก็งงด้วย
เออ
แล้วแล้วก็ของรัก
ครับ
แต่ก็ทุกคนก็ยุบอกให้เถอะ
เออให้เหอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวตามมา
เออครับ
ก็เอาไปใส่ตรงย่ามของท่านนะครับ
เออ
แล้วก็แล้วก็ขับรถเข้าเมืองไป
ครับ เออ
ทีนี้ขับรถเข้าเมืองแล้วก็ ต่างคนต่างหาข้อสงสัยกัน
เออครับ
แต่แต่พอไปถึงที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเราที่พักก็ เรานอนรวมกันเลยครับสี่คนห้องเดียวกัน
เออ ครับอืมอืม
แล้วมันมีงานเหมือนผมไม่รู้นะพี่ป๋องมันเป็นงานที่แบบ
ครับ
เหมือนงานที่เขาแห่กลางคืนน่ะเหมือนงานผีอะไล่อีอาเรียกเรียกผี
อืม อ๋อเหรอ เออ
ทุกหน้าทุกหน้าบ้านจะมีเหมือนกระโจมไฟที่เป็น
ครับ
ไฟจุดไว้หน้าเหมือน
อืม
หน้าบ้านทุกบ้านเลย
ครับ
คือวันนั้นเลยครับแล้วเราก็งงว่ามันเสียงดังโวยวายแล้วก็มีคนเดินแห่รอบ
เออ เออ ครับ
แม่ฮ่องสอน
อืม
จน ตอนเช้าเนี่ยเราก็ไปหาลูกค้าที่ที่เราคุยก็
ครับ เออ
ลูกค้าก็ให้เขาสรุปว่าตรง
ครับ
เนี่ยงานงานเมื่อวานงานที่มันมีงานผีเนี่ย
เออ
คนที่เป็นสัมภเวสีต้องการส่วนบุญเพราะแต่ละบ้านเขาจะมีข้าวมีอะไรวางไว้หน้าบ้านเพื่อให้ผีสัมภเวสีพวกนี้รับประทาน
ครับ เหรอเออ ครับ
เขาเลยให้เรามาส่ง
อืม
เพราะเขารู้ว่าเรามาทางนี้
ครับ
แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจกันในในส่วนเหตุผลนี้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้
ครับ
อ่า
ครับ
โอ้ยน่ากลัวมากป๊อปโอ้โหที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าถ้าดูผ่าน
ครับ
Facebook ดูผ่าน YouTube ขนผมลุกคือขนตั้งเลยนะ
โอ้โหครับ
โอ้โหแบบน่ากลัวมากอะฟังแล้วแบบมันเป็นเรื่องที่คือเรื่องมันอาจจะ basic นะว่าฟังเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมที่พักนะแต่โหไม่อยากจะบอกป๊อปทำให้พี่แบบว่า คือหลอนอ่ะผมใช้คำนี้คือผมหลอนนะแล้วก็ระหว่างที่ฟังเรื่องป๊อปเนี่ยผมผมผมอยากแทรกอันนึงแต่ผมไม่กล้าแทรกนะคือระหว่างที่ฟังเรื่องป๊อปในหูฟังผมอะถ้าคนไหนดูผ่าน
ครับ ครับ
YouTube ดูผ่าน Facebook ก็จะเห็นว่าผมเอามือกดไปที่หูฟังผมมีคำถามว่าจะบอกว่าตอนนี้คุณอยู่กับใครนะครับคำถามผมนะ
อ่า
นะครับคุณอยู่กับใครแล้วก็ผมอยากจะถามทีมงานผมห้องเล็กว่าเปิดซาวไหมเพราะว่าในเสียงเนี่ยในหูเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเสียงเพลงนะฮะแต่มันเป็นเสียงแบบ
ครับ
เหมือนลมหายใจอ่ะมันอยู่ในหูผมเนี่ยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายมัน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 เป็นมวลที่ผมก็บอกไม่ถูกอธิบายไม่ได้นะมันคืออะไรนะแต่มันมันมัน
ครับ ครับ
อยู่ในหูตลอดเวลาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่มีความรู้สึกว่าผมก่อนหน้าที่ผมไม่รู้สึกนะฟังตั้งแต่เรื่องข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 องกรนะจนมาฟังเรื่องป๊อปเนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ฟังเรื่องป๊อปเนี่ยตอนอยู่ตรงศาลาเนี่ย
ครับ ครับ
มีความรู้สึกเหมือนตรงเนี้ย เหมือนเราโทษนะคือเหมือนเหมือนกูไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะเออ
<laughs>
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะแต่เมื่อกี้เนี่ยความรู้สึกเนี้ยมัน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 เหมือนมีใครสักคนหนึ่งไม่รู้อ่ะเหมือนมานั่งฟังด้วยอ่ะเออ
ครับ ครับ
ผมเลยแบบโอ้
อ่า
ยเออต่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 อป๊อป
อ่าคือก่อนก่อนที่ผมจะเล่าให้พี่ป๋องฟังอ่ะผมเพิ่งโทรมาจากช็อค
อืมครับ อ่า
เรื่องชื่อเรื่องว่าคาใจ
ครับ
แล้วห้องที่ผมอยู่ปัจจุบันคือคือเรื่องคือเรื่องคือผู้หญิงเข้ามาในห้องผม
อ่า ครับ
แล้วก็ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเขาอยู่กับผม
หืม ผู้หญิงมาจากไหน
ที่โรงแรม คือผู้หญิงมาเคาะห้องแล้วก็คือผมไม่ได้เปิดประตูจนครั้งที่สามผมเปิดประตูผู้หญิงคนนั้นพุ่งเข้ามาหาในเข้ามาหาในห้องผมเลย แล้วผมก็ปิดประตูใส่ก็เลยไม่ให้เขาเข้ามา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป๊อปอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วครับ
ผมขอย้อนพี่พี่ต้านะขอย้อนดูข้อมูลป๊อปนิดนึง
อ่า
ขอย้อนดูข้อมูลป๊อปนิดนึงฮะเอ่อเรื่องเรื่องที่ที่ห้าครับ ขอย้อนดูนิดนึงฮะเอ่อป๊อปบอกพี่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา
ครับ
สี่ปีนะฮะ
ใช่ครับ
ป๊อปบอกพี่บอกว่าจากวันนั้นเขาตามน้องเหรอ
เอาไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับหมายถึงว่าอ่าที่พี่หวังพูดถึงประเด็นว่ามีคนเหมือนมีคนหายใจจริงๆผมอยู่คนผมอยู่คนเดียว
อืม ครับ อ่า ครับ
แต่ก่อนที่จะมีตอนที่พี่ป๋องจะทักเนี่ย
อ่า
มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือผมเล่ามาให้มาเล่าให้เดอะช็อคฟังว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ
พยายามจะเข้ามาในห้องผมแต่ผมไม่ให้เข้า
แต่ แต่วันนั้นคือพี่ไม่ได้จากถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วน้องโทรมาเล่ากับพี่ทีมงานเดอะช็อคแต่น้องมาเล่าเรื่องนี้เรื่องนี้คือเรื่องนี้เกิดก่อนเกิดก่อนเรื่องนี้ถูกไหมเกิดก่อนเรื่องแม่ฮ่องสอนเพราะว่าแม่ฮ่องสอนเกิดเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาแสดงว่าน้องเคยโทรมาเล่าว่ามีเหมือนกับวิญญาณผู้หญิงตามน้อง
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เหรอ แล้วบังเอิญพี่ป๋องทักขึ้นมาว่ามีความรู้สึกอย่างอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้เออ
ก็คือ มีคนหายใจ นั่นนั่นคือนั่นแหละครับเขาอยู่ในห้องเพราะผมยังอยู่ห้องเดิมที่เขามาเคาะอยู่
เหรอ
ตอนนี้ครับใช่ครับ
แสแสดงว่าพี่ป๋องทักโดยที่ผมไม่รู้จักกับกับป๊อปมาก่อนเลยนะ
ครับ อันนี้คืออันนี้คือน่ากลัวกว่าผมเล่าอีกนะ
เออแล้ว เออคือผมทักโดยที่ผมไม่รู้ไม่รู้ข้อมูลมาก่อนนะแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าป๊อปเคยโทรมาเล่ากับพี่คนไหนยังไงนะเออ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าตอนแรกพี่ป๋องเข้าใจว่าเฮ้ยเมื่อกี้น้องบอกว่าเหมือนมีมีมีอะไรสักอย่างหนึ่งตามน้องอยู่พี่นึกว่าเมื่อกี้พี่ถึงย้อนกลับไปดูไงว่าไอ้ข้อมูลที่เมื่อกี้ป๊อปบอกมาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แม่ฮ่องสอนแต่มันสี่ปีนี่หว่าแต่เมื่อกี้น้องบอกว่าเหมือนกับมีวิญญาณผู้หญิงจะพยายามบุกเข้ามาในห้อง
ครับ ใช่ครับ
พี่ก็เลยย้อนกลับไปดูข้อมูลใหม่ไงว่าเฮ้ยสี่ปี
เมื่อเดือนที่แล้ว
เออแสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแม่ฮ่องสอนแต่มาเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เหมือนกับมีผู้หญิงตามน้องเหรอ
ครับ ครับ อ่าใช่ครับก็คือที่พี่ป๋องทักเนี่ยแหละคือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดเมื่อ
เฮ้ย โอ้ ยแล้วผมทักถูกด้วยนะ
โอ้
ผมทักถูกมากเลยอ่ะ คือ
น่ากลัวมากครับอันเนี้ย
คือเมื่อกี้เนี่ยผมนี่ขนลุกจริงฮะคือผมแค่รู้สึกเหมือนมีมวลบางอย่างที่ผมก็อธิบายไม่ถูกนะแต่มันได้ยินในหูตอนแรกผมจะทักว่าเฮ้ยหรือไอ้ทีมงานไอ้บาสมันเปิด sound อะไรป่ะวะบาสเปิดป่ะนะไม่ได้เปิดนะนะมันเหมือนกับ sound สักอย่างแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็น sound ดนตรีนะครับแต่มันเป็นเป็นเหมือนกับเสียงลมเสียงอะไรแบบเนี้ยซ้ายขวาขวาซ้ายอยู่ในหูผมอ่ะจนผมต้องเอามือกดที่หูอ่ะเพราะเมื่อกี้มันมันมีเหมือนอาการเหมือนหูอื้อนิดๆอ่ะหูหูอื้ออ่ะผมก็เลยแบบจะจะพยายามจะจะไม่อยากไม่อยากแทรกระหว่างที่เล่าเรื่องไงฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนกลับมาก่อนเดี๋ยวขอถามหน่อยคือผมมารู้สึกผมรู้สึกแต่ผมไม่รู้ว่าที่นู่นรู้สึกหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกเองว่าเหมือนกับมันมีลมอยู่ในหูหูฟังอะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยเหมือนกับระหว่างที่ฟังเรื่องตรงตรงศาลาเหมือนมีมวลอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ตรงเนี้ยแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่รู้อธิบายไม่ถูกอ่ะโอ้ โอ้ยขนลุกเดี๋ยวก่อนนะมีหลายปมมากฮะขออนุญาต
ครับ
ไปที่เรื่องศาลาก่อนนะครับเรื่องศาลาก่อนนะที่ว่าเห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะใส่เสื้อสีน้ำตาลนั่งอยู่คนเดียวนะตอนที่น้องออกมาจากจากจากร้านใช่ไหม จากร้านและน้อง
จากจากห้องน้ำ
จากห้องน้ำแล้วน้องเห็นเห็นเขานั่งอยู่ตรงศาลาแล้วน้องบอกว่าน้องย้อนกลับไปเพื่อหาตุ๊กตา
ครับ ครับ ครับ
แล้วกลับมารอบนั้นน่ะเขายังอยู่ตรงศาลาไหม
อ๋อไอทางหมายถึงว่าตอนตุ๊กตาเนี่ยคือเลยศาลามาแล้วครับ
อ๋อคือไม่ได้ย้อนกลับไปตรงห้องน้ำเดิม
ครับ ไม่ได้กลับไปครับ
แสดงว่าเราเห็นผู้หญิงชุดน้ำตาลครั้งเดียวตรงศาลา
ก็ ครั้งเดียวตรงศาลาใช่ครับ
โอ้โหแล้วผู้หญิงที่วิญญาณผู้หญิงอะนะที่เพื่อนสองคนที่เป็นผู้หญิงเจออะ
ครับ
นั่นคืออะไรอะวิญญาณที่ตามมาเหรอ
เขา ตอนตอนผมถามว่าเป็นคนเดียวกันไหม
อืม ครับ
เขาบอกว่าไม่ใช่คนเดียวกัน
อ่า
แต่มันคือวันที่เขาเหมือนเหมือนด้วยผมสี่คนดวงตกแล้วต้องมาเจอกัน
อ่า
ก็เป็นวิญญาณตรงนั้นตรงบ้านร้างที่อยู่ตรงนั้นน่ะมา
อืม
มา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 เอามาแต่งหน้าก็คือมัน
ครับ อืม
มันมันก็เลยมาเจอเจอกันหมดเลยแต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยก็คือเป็นของผู้หญิง
ครับ ส อืม
อ่าศาลาใช่ครับ
ตุ๊กตาเนี่ยเป็นของวิญญาณผู้หญิงตรงศาลาที่บอกว่าอยากได้
ใช่ครับ
และที่พระที่พระท่านบอกใช่ไหมฮะว่าขอขอขอตุ๊กตาไว้แต่ว่าผู้หญิงที่เป็นวิญญาณผู้หญิงที่ว่ามานั่งแต่งหน้าแล้วถามว่าฉันสวยไหมเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่แถวๆนั้นแหละ
อยากได้ ใช่ครับ แต่งหน้า ใช่ครับ
แล้วห้องน้องอ่ะที่เพื่อนน้องเจออ่ะ
ครับ
ตอนนั้นมันเจอยังไงคืออยู่ดีคือเห็นแสดงว่าเห็นก่อนถูกไหม ที่ว่าเป็นผู้ชายหัวล้านอ่ะ
ครับ คือเพื่อนที่ผมเพื่อนเล่าให้ฟังก็คือ
อืมครับ
ผู้ชายคนนั้นเดินมาระหว่างกลางของเตียงแล้ว
อ่า
แล้วกำลังหันมองเหมือนกับมองซ้ายมองขวา
ครับ อืม
ว่า
ครับ
ว่าจะว่าจะหลอกใครดีหรือประมาณนี้ครับ
อืมครับ
แต่ด้วยที่ผมมันเหนื่อยเหนื่อยก็คือผมหลับสนิทไปแล้วผม
อ่า
ผมพูดเหมือนผมพูดในใจอยู่แล้วว่าอย่ามากวนผมผมเหนื่อย
ครับ อืมอืม
เพื่อนก็เพื่อนก็เลยโดนตรงนั้นไปครับ
ใครคิดว่าเป็นใคร
อ่าที่เป็นจริงๆเขาเป็นผม ผมเคยถามเขาจะนะว่าตรงนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นบ้านคือโรงแรมอ่ะมันถูกสร้างเบียดกับไอ้ตรงบ้านร้างที่เป็นบ้านไม้
อืม ครับ อืมอืม
และเป็นบ้านบ้านไม้ตรงนั้นน่ะ
ครับ
มีตายายสองคน
เออ
ที่ที่ไม่ยอมให้ที่ดินตรงเนี้ย
ครับ อืม
มาสร้างเขาก็เลยแค้นที่พักนี้ก็เลยไม่มีคนมาพักเลย
อืม อ๋อเหรอ
ก็จะหลอกไปทั่วเลยใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคคราวนี้พี่อีกเรื่องหนึ่งฮะเอ่อเรื่องของไม่รู้จะใช้คำว่าประเพณีหรืออะไรสักอย่างที่น้องบอกว่าคือไงพี่ตั้นมันเป็นความเชื่อคือที่น้องเล่าว่าที่ที่ที่แม่ฮ่องสอนก็จะมีเหมือนกับคือชาวบ้านอย่างถ้า
ครับ แห่
แห่สักอย่างหนึ่ง
กลางคืนนะครับต้อง
กลางคืนด้วยนะ เป็นเหมือนประเพณีกลางคืนแห่เนี่ยคือคือผมเข้าใจว่าถ้าอย่างอีสานเนี่ยเขาจะมีแบบว่าคนที่เชื่อเรื่องผีแม่ไม้เนาะเขาก็จะเอาอะไรมาห้อยอยู่หน้าบ้านถูกไหมฮะคราวนี้พอไปถึงทางเหนือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่ผมเหมือนนึกคำว่าตุงได้ตุงนะที่ลักษณะเหมือนกับว่าแขวนไว้ห้อยไว้แล้วก็จะมีกระทงที่วางไว้อยู่ตามตามตามริมทางอะฮะเอาไว้เหมือนกับเป็นไหว้ผีไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันมันมันมีชื่อจำเพาะไหมว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นประเพณีอะไร
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เออ
อันนี้
หรืองานอะไรแล้วมันต้องมาแห่ตอนกลางคืนแล้วแห่เพื่อจุดประสงค์ไงคืออ่าให้ผีมารับส่วนบุญส่วนอะไรไปงี้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกัน เขาคือเจ้าของบ้านที่ผมพักเขาก็ก็บอกว่าเนี่ย
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวก็ให้พวกคนพวกไม่มีพวกผีเร่ร่อนพวกสัมภเวสี
อืม ผีไม่มีญาติอืม
ผีตายโหงพวกนี้มากิน
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะถ้าเป็นเหนือพี่จำได้ว่าพี่เคยไปไปทำงานเนาะนะครับแล้วก็เขาจะมีความเชื่อแบบเนี้ยฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเขามีชื่อจำเพาะเจาะจงไหมอะนะเออแต่ว่าเขาจะมีตุงที่เป็นตุงสีแดงห้อยนี่นึกจากความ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 ทรงจำนะจะมีตุงห้อยแล้วก็ข้างกับพื้นก็จะมีเอ่อกระทงอะไรที่มีอาหารคาวหวานแล้วก็มีธูปเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าลักษณะเนี้ยมันจะ
ครับ ครับ
เกิดขึ้นหลังจากเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือมันเป็นประเพณีเลยที่เมื่อถึงช่วงนี้เดือนนี้แล้วก็จะมีการจัดอะไรกันเหมือนกับเช่นเช่นอย่างที่ของฮ่องกงว่าจีนป่ะไต้หวันป่ะที่จะมีวันที่ว่าเหมือนแบบวันของโลกของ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 คนกับผีที่มันจะมีมีบางๆเส้นบางๆกั้นอยู่อะแล้วเมื่อถึงวันเนี้ยเหมือนกับเขาก็จะมีแบบว่าเอาปี๊บมาแล้วก็เผากระดาษเงินกระดาษทอง ไม่แน่ใจว่าว่าว่าคล้ายกันหรือเปล่า อืม ละ เออผมก็เลยอยากรู้ไงว่าเขาเรียกอะไรไงมันมันมีด้วยเหรอพิธีกรรมเลี้ยงผี
ครับ
หรือยังไงเออเนี่ยให้พี่ตั้นเช็คอยู่ฮะโอเคได้ครับป๊อปนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณมากป๊อปทำให้พี่หูตาสว่างเลยครับเรื่องที่ว่าฉันสวยไหมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ